สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรสันติสุขเต็มล้นมาบตาพุธระยองนะครับ ในอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่1พฤศจิกายนนะครับขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ เดือนที่กำลังจะเข้าสู่ อีกเดือนหนึ่งที่ เป็นเดือน11นะครับและเดือน12เรารู้แน่นอนว่าเป็นช่วงใกล้สิ้นปีเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับเราคิดว่าทุกท่านก็คงจะตื่นเต้นแล้วก็เตรียมตัวรอคอยสำหรับคริสต์มาสที่จะมาถึงมันเราก็ขอบพระคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้านะครับที่อยากจะหนุนใจท่านปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นครับยอห์นบทที่2ข้อที่1จนถึงข้อที่11ก็ ช่วงนี้ก็เป็นลอยกระทงบวกกับฮาโลวีน <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับนะก็ตามเทศกาลต่างๆแต่อย่าให้เทศกาลมากำหนด อะไรที่เป็นในลักษณะของการกำหนดความเชื่อหรือแม้แต่จะสั่นคลอนความเชื่อของเรานะครับผมก็ได้ติดตามพี่น้องที่ได้ไปร่วมอบรม กับอาจารย์นิติเชษฐ์นะครับซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับนะก็ได้เห็นรูปก็ร่วมชื่นชมยินดีด้วยนะครับกับการได้มีโอกาสได้รับประสบการณ์ของการอบรมนะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นภารกิจของการพูดถึงมานาหรือเปล่าไม่ทราบนะครับเพราะว่าอาจารย์นิติเชษฐ์เองก็ได้ทำเกี่ยวกับภารกิจของมานานะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับหรือว่าท่านอาจจะเปลี่ยนภารกิจหรือยังไงก็ตามแต่ไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านที่จะดำเนินอยู่ในความรักของพระเจ้า ถ้อยคำของพระเจ้าวันนี้ยอห์นบทที่2ข้อ1ถึง11จะพาให้เราเห็นถึง พระผู้ช่วยที่ดีเลิศของเราคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ทรงเป็นธุระให้กับชีวิตของเราด้วยนะครับหลายครั้งเราคิดว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าเราก็คงจะให้พระเจ้าเองนะครับ พระเจ้าเองคงจะปล่อยเราให้เราต้องดำเนินชีวิตอยู่คนเดียวแต่นั่นไม่ใช่นะครับพระเยซูคริสต์ยังทรงอยู่เคียงข้างและแม้แต่อัศจรรย์แรกของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงทำพระองค์สำแดงแล้วว่าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างสาวก ทั้งหลายอยู่เคียงข้างมารดาของพระองค์และอยู่เคียงข้างเจ้าภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพื่อให้ ในงานสมรสในวันนั้นเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีนะครับวันนี้เป็นเรื่องของงานสมรสที่หมู่บ้านคานาเป็นการอัศจรรย์แรกของพระเยซูคริสต์และเป็นสิ่งที่เราจะได้มีโอกาสเรียนรู้ในพระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้เพื่อที่จะเอามาประยุกต์ใช้และนำมาใช้ในชีวิตของเราเช่นกันว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ก็ทรงเป็นธุระให้กับชีวิตของเราเช่นกันนะครับยอห์นบทที่2ข้อ1จนถึงข้อที่11ครับถ้อยคำของพระเจ้าตรัสว่า วันที่3มีงานสมรสที่หมู่บ้านคานาแคว้นกาลิลีและมารดาของพระเยซูก็อยู่ที่นั่น พระเยซูและสาวกของพระองค์ได้รับเชิญไปในงานนั้น เมื่อเหล้าองุ่นหมดแล้วมารดาของพระเยซูทูลพระองค์ว่าเขาไม่มีเหล้าองุ่น พระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยให้เป็นธุระของข้าพเจ้าเถิดเวลาของข้าพเจ้ายังมาไม่ถึง มารดาของพระองค์จึงบอกพวกคนใช้ว่าจงกระทำตามที่ท่านสั่งเจ้าเถิด มีโอ่งหินตั้งอยู่ที่นั่น6ใบตามธรรมเนียมของการชำระของพวกยิวจุน้ำโอ่งละ 4-5 ถัง พระเยซูตรัสสั่งเขาว่าจงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็มเถิด และเขาก็ตักน้ำเต็มโอ่งเสมอปาก แล้วพระองค์ตรัสสั่งเขาว่าจงตักเอาไปให้เจ้าภาพเถิดเขาก็เอาไปให้ เมื่อเจ้าภาพชิมน้ำที่กลายเป็นเหล้าองุ่นแล้วและไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่คนใช้ที่ตักน้ำนั้นรู้เจ้าภาพจึงเรียกเจ้าบ่าวมาและพูดกับเขาว่าใครๆเขาก็เอาเหล้าองุ่นอย่างดีมาให้ก่อนแต่เมื่อได้ดื่มกันมากแล้วจึงเอาที่ไม่สู้ดีมาแต่ท่านเก็บเหล้าองุ่นอย่างดีไว้จนถึงบัดนี้ นี่เป็นการกระทำอันเป็นหมายสำคัญครั้งแรกของพระเยซูทรงกระทำที่บ้านคานาแคว้นกาลิลีและได้ทรงสำแดงพระสิริของพระองค์และสาวกของพระองค์ก็ได้วางใจในพระองค์ นี่เป็นพระวจนะของพระเจ้านะครับพี่น้องครับขอให้พระเจ้าได้โปรดทรงอำนวยพระพรให้ถ้อยคำของพระเจ้าในวันนี้ที่เราจะได้ยินได้ฟังนั้นจะเป็นประโยชน์สำหรับชีวิตของท่านนะครับ เรื่องราวของงานสมรสที่หมู่บ้านคานาเป็นการอัศจรรย์ครั้งแรกที่พระเยซูได้ทรงกระทำเป็นหมายสำคัญครั้งแรกที่พระองค์ได้ทรงกระทำเรื่องราวนี้นะครับยึดโยงจากการที่มารีเองก็ได้ไปร่วมในงานสมรสนั้นและมารีมารดาของพระเยซูแน่นอนนะครับเราไม่แน่ว่าอาจจะเป็นญาติ เกี่ยวดองกันกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือทางเจ้าภาพ อะไรหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นคนที่ได้ถูกรับเชิญไปนั้นก็คงอาจจะไม่ใช่สาระสำคัญมากนักแต่ที่เราเข้าใจก็คือว่า มารีนะครับเธอเองเป็น ขออภัยนะครับ เธอเองเป็นหนึ่งใน ผู้ที่ได้ร่วมในการที่จะ บริการ นะครับสำหรับแขกเหรื่อที่มา และแน่นอนที่สุดว่ามารีก็รู้ว่าเหล้าองุ่นที่อยู่ในงานนั้นได้หมดลงไปแล้ว แน่นอนที่สุดนะครับไม่ต่างบ้านเขาบ้านเรานะครับถ้าเราเลี้ยงรับรองแขก ที่เข้ามาในงานของเราหรือว่าในบ้านของเราในงานพิธีที่สำคัญสำคัญเช่นพิธีสมรสอย่างนี้แล้วอาหารการกินนะครับนะไม่ได้ถึง ปริมาณที่เหมาะสมหรือว่าไม่เพียงพอต่อผู้ที่เข้ามาร่วมในงานนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคำครหาที่จะมีต่อเจ้าภาพที่จะมีต่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่จะมีต่อครัวเรือนของคู่บ่าวสาวนั่นเอง ดังนั้นเองนะครับนางมารีก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร แต่ในเรื่องนี้นะครับเป็นสิ่งที่พาให้เราได้เห็นถึงความเข้าใจและการตระหนักในการยอมรับของนางมารีนะครับว่านางมารียอมรับพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งเป็นบุตรของตนนั้นยอมรับว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ที่สามารถที่จะช่วยเหลือให้สิ่งที่มันขาดเขินสิ่งที่มัน ยังไม่ดีงามพอเนี่ยนะครับหรือว่าเหล้าองุ่นที่มีไม่พอเนี่ย เธอมั่นใจว่าพระเยซูจะทรงช่วยเธอได้ แน่นอนนะครับเราคงทราบว่าการที่จะใช้พระเยซูไปหาซื้อเหล้าองุ่นอะไรตามลักษณะแม่สั่งลูกให้ไปหาซื้อของนั่นคงไม่ใช่ สิ่งที่เป็นนะครับที่นางมารีได้เข้าไปพูดคุยกับพระเยซูคริสต์ เพราะว่านางมารีไม่ทราบที่จะทำสิ่งใดนอกเหนือจากการพึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าแน่นอนเธอรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะสามารถช่วยเธอได้ และพระเยซูก็ได้ตรัสกับเธอในฐานะของพระเจ้าด้วยนะครับพระองค์ทรงตรัสกับมารีว่าหญิงเอ๋ยเพราะฉะนั้นในฐานะของการเป็นลูกถ้าได้พูดกับแม่ว่าหญิงเอ๋ยก็คงจะไม่ใช่สถานะที่เหมาะสมแต่แน่นอนมารีเข้าใจรับทราบและพระเยซูทรงทราบสถานะของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์ทรงตรัสกับมารีด้วยความสุภาพนะครับและบอกว่านะฮะ ให้เป็นธุระของข้าพเจ้าเถิดนะครับเวลาของข้าพเจ้ายังมาไม่ถึงนั่นอาจจะต้องเป็นศาสนศาสตร์ที่ต้องตีความหมายกันที่จะต้องนำการอธิบายนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วในภาพรวมแปลความง่ายๆว่าอย่างนี้นะครับพระเยซูก็ทรงตรัสกับนางมารีแล้วก็บอกว่านะครับเดี๋ยว ข้าพเจ้าจะกระทำการให้นะครับแต่ทุกอย่างทุกสิ่งนั้นอย่าได้มาเป็นผู้ที่กำหนดพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงทราบและพระองค์ทรงรู้ดีว่าพระองค์จะทรงกระทำอะไรนั่นเองนั่นเป็นภาพของการแปลความในการตรัสของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสกับมารี และเราก็ทราบตามเนื้อความที่เราได้อ่านร่วมกันเมื่อสักครู่นะครับก็คือนางมารีก็ได้บอกกับคนใช้ว่าถ้าพระเยซูคริสต์ตรัสอย่างไรนั้นก็จงเชื่อฟังเถิดและกระทำตามที่พระเยซูคริสต์ตรัสเพราะว่าเธอไว้วางใจแน่นอนว่าพระเยซูคริสต์จะทำสิ่งที่ดีที่สุด ประเสริฐที่สุดให้กับงานที่พระองค์ได้ส่งไปร่วมนั้น และผลลัพธ์ออกมาก็แน่นอนนะครับว่าจากน้ำที่ใส่อยู่ในโอ่งทั้ง6ใบโอ่งตามธรรมเนียมชำระแท้ที่จริงแล้วโอ่งนั้นนะครับเป็นโอ่งสำหรับน้ำเอาไว้เพื่อการล้างเท้า ถ้าเราจะพูดอย่างตรงๆก็คือจากน้ำล้างเท้า กลับกลายเป็นเหล้าองุ่นที่ดีเลิศและเป็นเหล้าองุ่นที่ ในทุกๆงานเขาไม่ได้ทำกันอย่างนี้ด้วยก็คือเป็นเหล้าองุ่นที่ดีที่สุดที่ส่วนใหญ่ถ้ามีเหล้าองุ่นที่ดีที่สุดเขาจะเอามาในตอนเริ่มต้น แต่เหล้าองุ่นนี้นะครับดีกว่าเหล้าองุ่นในตอนเริ่มต้นของงานสมรสและในระหว่างสมรสแต่กลับกลายเป็นเหล้าองุ่นในตอนท้ายที่ตามธรรมเนียมปกติเขาก็จะเอาเหล้าองุ่นเปรี้ยวหรือเหล้าองุ่นที่ไม่สู้ดีมา แต่นี่เป็นเหล้าองุ่นที่ดีที่สุด ภาพสะท้อนสำหรับชีวิตของเรานะครับก่อนที่ผมจะอธิบายความมากไปกว่านี้ก็คือว่า สำหรับชีวิตของเรา ผมว่าแท้จริงเราไม่ต่างจากน้ำที่ถูกตักมาไว้ในโอ่งที่มีคุณค่าเพียงแค่สำหรับเอาไว้ล้างชำระ แต่เมื่อพระเยซูคริสต์ได้ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราพระองค์ปรับเปลี่ยนชีวิตของเราพระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิตของเราให้เป็นเหมือนกับเหล้าองุ่นที่มีความดีเลิศความประเสริฐและสร้างเกียรติยศสร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวกับพ่อแม่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวและผู้คนในงานก็ต่างชื่นชม ชีวิตของเราก็ไม่ต่างกันนะครับพระเยซูคริสต์ทรงทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและนำพาชีวิตของเราให้ประเสริฐและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้เมื่อเราไว้วางใจให้เป็นธุระขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเอง พี่น้องครับวันนี้นะครับผมให้ชื่อเรื่องนี้เลยครับว่าให้เป็นธุระของข้าพเจ้าเถิด ขอให้คำคำนี้ พระเยซูคริสต์จะเป็นผู้ที่ได้พูดกับพี่น้องเช่นกันนะครับว่าขอให้เป็นธุระขององค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูคริสต์เถิดที่จะกระทำการในชีวิตของท่านขอให้ท่านเชื่อฟังพระองค์เหมือนกับบ่าวเหมือนกับคนใช้ที่พระเยซูคริสต์ตรัสอย่างไรก็เขาเชื่อฟังอย่างนั้น และทุกอย่างทุกสิ่งนะครับเขาเชื่อฟังและผลลัพธ์ก็จะออกมาดี มารีก็ไม่ได้วุ่นวายใจอีกต่อไปเพราะว่าเธอไว้วางใจในพระเจ้าเราคนใช้นะครับถึงแม้ว่ารู้ว่าน้ำนั้นมาจากไหนแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาก็ได้ตระหนักแล้วว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงเปลี่ยนให้สิ่งที่เป็นสิ่งที่ธรรมดาสิ่งที่ใช้เป็นเพียงแค่น้ำที่จะล้างแล้วก็ทิ้งลงไปนั้นกลับกลายเป็นเหล้าองุ่นชั้นเลิศและเหล้าองุ่นที่ประเสริฐเพื่อแขกเหรื่อในงานเลี้ยง ชีวิตของเราก็เช่นกันพี่น้องที่รักครับขอให้เป็นธุระของพระเยซูคริสต์เถิดที่พระองค์จะโปรดทรงเมตตาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานำพาช่วยเหลือชีวิตของเราให้เป็นธุระของพระเยซูคริสต์เถิดวันนี้จึงอยากให้เหตุผลนะครับว่าทำไมชีวิตของเราถึงต้องให้เป็นธุระขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงเป็นธุระในชีวิตของเราก็เพราะว่านะครับพระองค์ทรงทราบเวลาทุกอย่างทุกสิ่งที่จะมาถึง ถึงแม้ว่ามารีนะครับจะไม่รบเร้าพระองค์ถึงแม้ว่ามารีอาจจะมีวิธีการหนึ่งวิธีการใดนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่เวลาที่พระเยซูคริสต์ปรารถนาและเป็นเวลาที่จะถึงของการที่พระองค์จะสำแดงพระราชกิจของพระเจ้าแล้วนั้นแน่นอนที่สุดนะครับเราไม่สามารถบังคับพระเจ้าได้มารีเองก็ไม่สามารถบังคับพระเยซูคริสต์ได้แต่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงทราบเวลาและเวลาที่พระองค์ทรงทราบนั้นเป็นเวลาที่เหมาะสมและสมบูรณ์ที่สุดสำหรับ งานเลี้ยงนั้นและแน่นอนที่สุดสำหรับชีวิตของเราก็เช่นกันพระองค์ทรงทราบเวลาที่เหมาะสมและสมบูรณ์และดีงามพอดีพอเหมาะที่สุดสำหรับชีวิตของเรา หน้าที่ของเราคืออะไรครับคือไว้วางใจในพระเจ้าศรัทธาในพระองค์เชื่อและยึดมั่นในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับพระเจ้าทรงทราบเวลาของท่านและพระองค์ทรงใช้เวลาหลายครั้งนะครับเรารอคอยไม่ไหวหลายครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเวลาของการที่พระเจ้าจะทรงกระทำการอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตของเราให้การดำเนินชีวิตของเราหรือให้วิถีชีวิตของเราสวยงามหรือว่าดำเนินไปได้อย่างดีนั้นเรารู้สึกงุ่นง่านใจหรือเรารู้สึกอึดอัดใจที่อาจจะรอคอยแต่แท้ที่จริงพี่น้องครับพระเจ้าทรงทราบเวลาสำหรับชีวิตของท่าน เพียงแค่ท่านไว้วางใจในพระองค์ จงสงบนิ่งและรอคอยพระเจ้าพระองค์ทรงทราบเวลาและเวลานั้นเป็นของพระเจ้าเมื่อเราเข้ามาเป็นลูกของพระเจ้าชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์อยู่ในเวลาของพระเจ้า มัทธิวบทที่25ข้อ13บอกว่าเหตุฉะนั้นจงเฝ้าระวังอยู่เพราะท่านทั้งหลายไม่รู้กำหนดวันหรือโมงนั้น แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงรู้แล้วเข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นนะครับไม่ใช่กำหนดวันเวลาที่เราจะต้องหมายความว่าจะบีบบังคับพระเจ้าแต่หน้าที่ของเราเป็นเพียงแค่อะไรครับเฝ้าระวังอยู่ ไว้วางใจในพระเจ้า เชื่อมั่นระวังชีวิตของเราและพึ่งพิงในความรักของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงทราบเวลาสำหรับชีวิตของเรา กิจการบทที่17:31บอกว่าเพราะพระองค์ได้ทรงกำหนดวันหนึ่งไว้ ในวันนั้นพระองค์จะทรงพิพากษาโลกตามความชอบธรรม โดยมนุษย์ผู้นั้นซึ่งพระองค์ได้ทรงเลือกไว้และพระเจ้าได้ทรงโปรดให้คนทั้งปวงมีความแน่ใจในเรื่องนี้ โดยทรงให้มนุษย์ผู้นั้นคืนชีวิต แน่นอนพระเจ้ามีเวลามีความเหมาะสมมีการกำหนดการพิพากษาการเลือกชีวิตของเรานะครับและแม้แต่จะให้เราคืนชีวิตหมายความว่าให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์ในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบเวลา นี่คือทั้งหมดของช่วงเวลาของชีวิตของเราแล้วพี่น้องช่วงเวลาสั้นๆในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เราไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าพระเจ้ากำหนดทุกอย่างทุกสิ่งไว้เรียบร้อยแล้วช่วงเวลาของเราที่เรายังรอคอยอยู่นั้นขอให้เรารอคอยด้วยความไว้วางใจนั่นเองเพราะว่าพระองค์ทรงทราบเวลา ให้เป็นธุระของพระองค์ในชีวิตของเราฝากวันเวลาของชีวิตของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงทราบวันเวลา ให้เป็นธุระของข้าพเจ้าเถิด ขอให้นี่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่ตรัสกับท่านพระองค์ทราบเวลาพระองค์มีวิธีการของพระองค์ แน่นอนนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าวิธีการของพระเจ้านะครับเป็นวิธีการที่อาจจะรู้สึก ดูไม่เหมือนอย่างที่น่าจะอยากให้เป็นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมเชื่อว่าแม้แต่เราบรรดาคนใช้นะครับก็อาจจะรู้สึกแปลกประหลาดว่าทำไมพระเยซูคริสต์นะครับถึงใช้วิธีการแบบนี้เพื่อให้ สิ่งนี้จะดำเนินไปนะครับก็คือวิธีการของการตักน้ำให้เต็มโอ่งแล้วก็ตักไปให้เจ้าภาพเลยนั่นเป็นวิธีการของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถจะไปกำหนดวิธีการของพระเจ้าได้และพระเจ้าใช้วิธีการของพระองค์ได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนแล้วผ่านทางพระคัมภีร์ เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์จะบอกถึงวิธีการของพระเจ้าเองที่พระองค์ทรงมีแผนการสำหรับชีวิตของเรานะครับขอให้พี่น้องได้ไว้วางใจว่าพระองค์ทรงมีวิธีการของพระองค์เองและพระองค์ปรารถนาอยากให้พี่น้องได้เข้าใจไว้วางใจและศรัทธาในวิธีการของพระองค์นั้นนะครับเพราะฉะนั้นเองให้เป็นธุระของพระเจ้าให้เป็นธุระของพระองค์เพราะว่าพระองค์มีวิธีการของพระองค์ อิสยาห์55ข้อ8ข้อ9นะครับเราจะดูในถ้อยคำของพระเจ้าในตอนนี้ด้วยกัน อิสยาห์55ข้อ8ข้อ9บอกว่า เพราะความคิดของเราไม่เป็นความคิดของเจ้าทั้งทางของเจ้าไม่เป็นวิถีของเรา พระเจ้าตรัสดังนี้เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใด วิถีของเราสูงกว่าทางของเจ้าและความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉันนั้น พี่น้องหลายครั้งนะครับเราอาจจะอยากจะรู้สึกว่า ใจร้อนนะครับแล้วก็รู้สึกอยากจะให้สำเร็จในแนวทางของการความเชื่อในการเดินติดตามพระเจ้าแต่ว่าหลายครั้ง อาจจะไม่ใช่วิธีที่พระเจ้าจะใช้กับเราเพราะอะไรครับเพราะว่าพระองค์มีวิธีที่เหมาะสมและพระองค์มีวิธีที่เฉพาะเจาะจงอย่างที่พระองค์ได้ทรงกระทำในที่หมู่บ้านคานานั่นเอง หลายคนอาจจะรู้สึกหรือแม้แต่ เราไม่ทราบนะครับว่าคนใช้บางคนอาจจะรู้สึก ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเป็นไปตามนั้นที่พระองค์ทรงตรัส แต่ก็ยังดีนะครับที่เราไม่ได้เห็นว่ามีใครขัดขืน แต่เมื่อเขาได้ปฏิบัติตามผลลัพธ์ออกมานะครับเขาเองก็ทราบว่ามาจากน้ำเปล่าแต่เปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นพวกเขาก็ทราบเพราะฉะนั้นเองชีวิตของเราเช่นกันนะครับผมเชื่อว่าชีวิตของเราจะเป็นคำพยานที่ดีที่สุดว่าพระเจ้ามีวิธีของพระองค์ที่จะจัดการและช่วยเหลือชีวิตของเรา นะและเราจะรับรู้ได้ด้วยตัวของเราเองเพราะฉะนั้นขอให้เราไว้วางใจในพระเจ้านะครับให้เป็นธุระขององค์พระเยซูคริสต์เถิดที่พระองค์จะทรงช่วยเหลือชีวิตของท่านผมอยากให้ทุกท่านได้ไว้วางใจในพระองค์นะครับไว้วางใจในพระเจ้าถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะยังต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องต่อสู้มีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องอดทนฟันฝ่าต่อไปให้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แต่พี่น้องครับไว้วางใจพระเจ้าพระองค์มีวิธีการที่จะช่วยเหลือเราแน่นอนนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้นะครับ ให้เป็นธุระของข้าพเจ้าเถิด ไม่เพียงแต่พระองค์จะมีวิธีการที่พระองค์ได้ทรงทำตามอย่างวิธีการของพระองค์เท่านั้น แต่ให้เราไว้วางใจในพระเจ้าให้เป็นธุระของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของท่านเพราะพระองค์อะไรครับเพราะพระองค์เมื่อพระองค์จะทำพระองค์จะทำอย่างพิเศษ พระองค์จะกระทำอย่างพิเศษและในขณะเดียวกันพระองค์ความพิเศษของพระองค์พระองค์จะทำอย่างอัศจรรย์ ขอบพระคุณพระเจ้าที่เรายังเชื่อยึดถือและไว้วางใจในอัศจรรย์ของพระเจ้าได้ที่มีต่อชีวิตของเราในวันนี้ การอัศจรรย์มีตั้งแต่ 2,000 ปีหรือก่อนหน้านั้นแน่นอนการอัศจรรย์ในปัจจุบันก็ยังมีอยู่อย่างพิเศษแน่นอน ถ้าเราไว้วางใจในพระเจ้าเพียงแต่เราเชื่อและศรัทธาในพระองค์ พี่น้องครับชีวิตของเราจะรับการกระทำรับการเปลี่ยนแปลงอย่างอัศจรรย์ในพระเจ้าแต่ธุระนั้นไม่ใช่ธุระของเราธุระของเราที่เราควรทำคืออะไรครับ ไว้วางใจศรัทธายึดมั่นดำเนินชีวิตต่อไปรับใช้ผู้คนแสดงออกถึงความเชื่อที่เรามีในพระเจ้า แต่สิ่งต่างๆที่พระเจ้าจะทรงช่วยเหลือและเปลี่ยนแปลงหรือให้สำฤทธิ์ในชีวิตของเรานั้นเป็นงานของพระเจ้าที่พระองค์จะทรงกระทำอย่างพิเศษและอัศจรรย์เพราะฉะนั้นขอให้เป็นธุระของพระคริสต์ในชีวิตของท่านพระองค์จะกระทำอย่างพิเศษและอัศจรรย์ในชีวิตของท่านนะครับโยบบทที่9ข้อที่10ได้บอกกับเราอย่างนี้ ผู้ทรงกระทำมหกิจเหลือที่จะเข้าใจได้และการอัศจรรย์อย่างนับไม่ถ้วนขอบคุณพระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่โยบได้บันทึกและเขาได้เห็นในชีวิตของเขา แน่นอนนะครับถ้อยคำนี้ ประสบการณ์เดียวกันที่โยบจะมีและเราก็จะมีในพระเจ้าเราก็จะสามารถพูดได้อย่างนี้เหมือนกันว่าพระเจ้าได้ทรงทำมหกิจเหลือหรือเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้และการอัศจรรย์ของพระเจ้านับไม่ถ้วนในชีวิตของเรา ผมกล้าพูดได้เลยว่าพระเจ้าเองได้ทำการอัศจรรย์ในชีวิตของผมนับไม่ถ้วนเช่นกัน ตั้งแต่ชีวิตเริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้ถ้าจะให้เป็นพยานแน่นอนที่สุดนะครับผมเชื่อว่า เราใช้เวลามากมายทีเดียวที่จะพูดถึงอัศจรรย์ของพระเจ้าในชีวิตของแต่ละบุคคล สำหรับผมเองก็เข้าใจและตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้อย่างชัดเจนแน่นอนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรารู้ว่าเมื่อพระเจ้าทำพระเจ้าทำอย่างพิเศษ วันนี้นะครับยอห์นบทที่2ข้อ1ถึง11พี่น้องครับขอให้เป็นธุระขององค์พระเยซูคริสต์นะครับให้เป็นธุระของข้าพเจ้าเถิดเพราะอะไรครับเพราะพระองค์ทรงทราบเวลาของพระองค์ดีพระองค์ทรงรู้เวลาในชีวิตของเราพระองค์ทรงเข้าใจเวลาแห่งชีวิตของเราไว้วางใจในพระเจ้าและธุระที่พระองค์จะทำสิ่งที่พระเยซูคริสต์จะทำพระองค์มีวิธีการของพระองค์ขอให้เราไว้วางใจในวิธีการของพระเจ้าแล้วเราจะรู้วิธีการของพระเจ้าได้อย่างไร ผ่านทางพระคัมภีร์นั่นเองนะครับและในสิ่งที่พระองค์จะทำพระองค์จะทรงกระทำอย่างพิเศษและการกระทำของพระองค์นั้นพระองค์กระทำอย่าง อัศจรรย์ ให้เป็นธุระของพระองค์ ไว้วางใจในพระเจ้านะครับพี่น้องที่รักขอให้เป็นอย่างนี้ในชีวิตของเรา พระเยซูคริสต์อยู่เคียงข้างชีวิตของเราเสมอพระองค์ทรง รักเราและพระองค์อยากจะปรารถนาที่จะเคียงคู่นะครับและช่วยเหลือชีวิตของเราผมอยากจบด้วยเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับให้กับพี่น้องฟังเป็น นิทานนะครับเรื่องสั้นนิทานเรื่องว่า ก็มีช่างไม้สองคนนะครับในเมืองเมืองหนึ่ง ที่ทั้งสองก็เป็นช่างไม้ที่มีฝีมือดีนะครับสองคนดังนั้นเองเนี่ยพระราชาก็เลยอยากจะทราบว่าช่างไม้คนไหนที่จะเป็นช่างไม้ที่ฝีมือเลิศที่สุดนะครับนะฮะ พระราชาก็เลยออกคำสั่งให้ทั้งสองบอกว่าจงสร้างบ้านที่ดีที่สุดประณีตที่สุดและทำให้สุดฝีมือเลยนะครับให้เวลา1เดือนที่ช่างทั้งสองเนี่ยจะกระทำในการสร้างบ้าน สองหลังแข่งกันนะครับแล้วเราจะพิสูจน์ว่าช่างคนไหนจะเป็นช่างที่มีฝีมือที่ดีที่สุด ช่างคนแรกนะครับก็รู้สึก ดีใจมากเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าช่างคนแรกเนี่ยเขารับรู้และเขาไว้วางใจว่าเขามีเครื่องมือมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับถ้าพี่น้องจะดูนะเขามีเครื่องมือเขามีอุปกรณ์อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับนะที่จะเอาไว้สร้างบ้านเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขารู้สึกยิ้มนะครับและมั่นใจอย่างมาก แต่ช่างคนที่สองก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับแต่ก็นั่งครุ่นคิด แล้วก็คิดว่าจะสร้างบ้านขึ้นมาอย่างไร และเมื่อเวลาผ่านไป1เดือนนะครับนะเขาทั้งสองก็ได้สร้างบ้านอย่างสำเร็จ และพระราชาก็เชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับเรื่องของวิศวกรรมหรือเรื่องบ้านเนี่ยนะครับได้เข้ามาเพื่อทำการตรวจสอบ ผลปรากฏว่านะครับบ้านหลังที่สองได้รับรางวัลชนะเลิศในความประณีตนะครับช่างคนที่หนึ่งก็รู้สึกแปลกใจมากว่าเอ๊ะทำไมล่ะนะในขณะที่ข้าพเจ้ามีเครื่องมือที่ดีที่สุดนะในขณะที่ข้าพเจ้ามีอุปกรณ์มากมายที่ดีที่สุดนะมันน่าจะต้องเป็นบ้านที่ดีที่สุดสินะครับ และพระราชาก็บอก ข้าก็ประหลาดใจเหมือนกัน นะครับพระราชาก็เลยไปถามช่างคนที่สองว่าช่างท่านมีอะไรพิเศษไหมในการสร้างบ้านแล้วบ้านออกมาถึงได้ชนะจากการพิสูจน์แล้วของนักวิศวกรรมนะครับ ช่างคนที่สองบอกว่าข้าพเจ้าก็ไม่มีอะไรมากครับข้าพเจ้ามีความรักความตั้งใจและแน่นอนที่สุดข้าพเจ้ามีทีมงานที่ดีที่มีความสัตย์ซื่อมีความจงรักภักดีและมีความขยันหมั่นเพียรอย่างเต็มกำลังที่ช่วยข้าพเจ้าจึงทำให้ข้าพเจ้าสร้างบ้านได้อย่างดีได้อย่างประณีตด้วยทีมทำงานที่มีหัวใจที่ทุ่มเทอย่างประณีตนั้น เรื่องนี้สอนอะไรกับเราบ้างครับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องที่ผมได้เล่านะครับแท้ที่จริงแล้วนะครับก็เกี่ยวข้องกันนะครับถ้าเราจะเข้าใจอย่างลักษณะว่า ชีวิตของเรานะครับถ้าเราเป็นเหมือนช่างคนที่หนึ่ง เรามีเครื่องมือมากมายครับหรือมีอุปกรณ์มากมายอย่างเช่นของสิ่งที่โลกนี้มี นะครับและเราต้องการอยากจะให้ทุกอย่างทุกสิ่งสำเร็จนะครับเราก็เพียงแต่ใช้เครื่องมือของโลก ใช้วิธีการของโลกใช้สิ่งที่มันเป็นมาตรฐานที่โลกยอมรับ แน่นอนนะครับผลลัพธ์ก็อาจจะออกมาได้ดี แต่ผลลัพธ์ที่ประเสริฐกว่านั้น มากกว่านั้นมากกว่าเครื่องมือที่โลกมีก็คือว่าพี่น้องครับเรามีพระคริสต์เรามีพระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักผู้ทรงเสียสละและผู้ทรงมีความปรารถนาดีต่อชีวิตของเราและพระองค์พร้อมที่จะเป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างเราช่วยเราและเป็นธุระให้กับเรา ผลลัพธ์ของชีวิตของเราแน่นอนนะผมเชื่อว่าจะดีกว่าเหมือนอย่างนายช่างคนนี้คนที่สองเนี่ยนะครับที่ได้สร้างบ้านกับทีมงานที่มีหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและซื่อสัตย์สุจริต ชีวิตของเราก็เช่นกันนะครับเรามีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นธุระให้กับชีวิตของเรา ให้เราไว้วางใจอยู่ในพระองค์ อยู่เคียงข้างพระองค์และพระองค์อยู่เคียงข้างเราพระองค์ทราบเวลาพระองค์มีวิธีการและพระองค์จะกระทำอย่างพิเศษ อัศจรรย์สำหรับชีวิตของเราแน่นอนนะครับโลกนี้อาจจะมีเครื่องมือมีองค์ความรู้มีอะไรมากมายที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้ แต่อย่าลืมครับพี่น้องครับเรามีพระคริสต์ผู้ทรงรักผู้ทรงเสียสละและผู้ทรงมีหัวใจที่เต็มเปี่ยมเพื่อเรา ไว้วางใจในพระองค์และให้เป็นธุระของพระองค์นะครับในชีวิตของท่านเพื่อท่านจะได้เดินอย่างสันติสุขในพระเจ้ามีความสุขในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรและขอให้ถ้อยคำของพระองค์เจ้าในเช้าวันนี้จะหนุนจิตชูใจท่านนะครับและเราจะพบกันในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ในบ่ายวันนี้นะครับเราพบกันในชั้นเรียนพระคัมภีร์ด้วยนะครับก็ขอให้เราได้ใช้เวลาด้วยกันเพื่อการศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าครับ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาคุณความรักและการเป็นธุระของพระคริสต์ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกสิ่งจนตั้งแต่การมาประสูติของพระองค์จนถึงการมรณาที่ไม้กางเขนจนถึงการช่วยให้รอดในชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นงานของพระองค์ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงขอไว้วางใจในพระองค์ข้าพระองค์จึงขอศรัทธาและเชื่อพึ่งในพระเจ้าและขอพระองค์โปรดทรงเมตตาช่วยเหลือข้าพระองค์ ทั้งหลายทุกคนที่จะมีความเชื่อมั่นความไว้วางใจในพระองค์และยึดมั่นในความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก้าวเดินต่อไปด้วยสัจจะแห่งความเป็นจริงโดยผ่านทางพระคำของพระเจ้านั้นพระองค์เจ้าข้าขอโปรดทรงเมตตาช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลายเติมเต็มให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายและโปรดทรงนำพาให้ชีวิตของข้าพระองค์ได้ไว้วางใจในพันธกิจทุกๆสิ่งที่พระองค์ได้ทรงเมตตากระทำต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำในเช้าวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับพี่น้องที่ศึกษาพระคำนะครับเราจะพบกันช่วงบ่ายของวันนี้ครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ